สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เป็นช่วงเวลาของเจ้า Barbarian Large TV Man นะคะในนะกล่องรางวัลของ PVP นะคะ เจ้าแอป Apocalypse นะคะ กล่องที่แสนจะยากเย็นนะคะ อันตัว Mystic AOE นะคะ โดยส่วนตัวคือเอามาเล่น map ทั่วไปอย่าง Nightmare map ทั่วไปปกติค่อนข้างจะใช้ดีใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราขอเปลี่ยนตัวเปิดเกมหน่อยนะ แต่ถ้าสมมติว่าจะเอาไปลงในโหมด PVP คือไม่ work นะทุกคนค่ะข้อขอสอตอนะสำหรับ foraomor คือเจ้าตัว Barbarian ไม่เหมาะกับการนำไปลง PVP นะ แต่ว่าถ้าเล่น map ทั่วไปอย่างเงี้ย foraomor ก็ใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งอยู่กับไต่ rank ของ PVP นะทุกคน วันนี้นะขอบอกเลยว่าขอนอกเรื่องหน่อยเอาเป็นว่า Barbarian ก็ประมาณนี้แหละไม่พูดอะไรเยอะลองไปหามาเล่นกันเองแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ขอมาบ่นหน่อย PVP โอ้ยวันนี้เข้าไปเล่นตีสัก10 ครั้งเจอเพื่อนดอยสัก8รอบ เพื่อนดอยที่นี้คืออะไร เข้ามายืนนิ่ง AFK ไม่ลงตัว มายืนอยู่งั้นไม่ช่วยทำมาหากินมาวิ่งเป็นถ้าไม่ AFK ก็มาวิ่งเป็นสนามเด็กเล่นทุกคนไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ ทุกคนคะเหมือนเข้ามาเพื่อ เอาอีตัว TP อ่ะไปสะสมซื้อกล่องมาเปิดกล่องจุ่มในขณะที่เรานะคะ ผู้ทุ่มเทกับการเล่นต้องการจะไต่ rank เจอเพื่อนดอยตัวถ่วงแบบนี้ขอบอกเลยว่าหงุดหงิดมากทุกคนและหลาย ๆ คนก็เจอปัญหาแบบนี้นะ คือเข้ามาเป็นตัวถ่วงเพื่อที่จะ ไอตัว TP อ่ะไปสะสมเปิดกล่อง แต่คนที่เขาเล่นไต่ rank จริงๆเขาเสียอารมณ์ไงทุกคนทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลยจริง ๆ วันเนี้ยสมมุติว่าเล่นสัก10 ครั้งเจอไป8ทุกคนหงุดหงิดมากหงุดหงิดจริง ๆ ถ้าแพ้ด้วยแบบว่าแพ้ด้วยเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขามีตัวที่ดีกว่า จะไม่โกรธไม่เคืองเลย แต่นี่แพ้เพราะเล่นอยู่คนเดียววางอยู่คนเดียวพยายามอยู่คนเดียว ส่วนเพื่อนดอยนี่แบบ สุดๆจริงๆทุกคนอย่าทำตัวแบบนี้นะ ไม่น่ารักเลยจริง ๆ ไม่รู้เป็นอะไรกันแหมเกินงามเกินทนนะจ๊ะ foraomor ขอบ่นหน่อยขอใช้พื้นที่บ่นหน่อยคือตั้งใจการเล่น PVP มากแต่มาเจอเพื่อนดอยๆแบบนี้มันเซ็งในอารมณ์แล้วเจอกันหลายคน ตั้งใจเล่นหน่อยเราต้องการจะไต่ rank ทุกคนเข้าใจไหมคะต้องการจะไต่ rank ไม่ใช่มาวิ่งเล่นไปสนามเด็กเล่นน่ะไม่น่ารักเลยอ่ะอ่ะกลับเข้าเรื่อง Barbarian ถ้าเล่น map ทั่วไปโอเค work ได้อยู่คอหอสอตอนะ ประมาณนี้นะจ๊ะแต่ถ้าเอาไปลง PVP ไม่เหมาะเนาะถ้าใครได้เล่นแล้วลองเป็นยังไงก็มาบอกกันบ้างนะจ๊ะแต่ถ้ายังไงก็ช่วงนี้ที่หายถ้าสมมติหายเงียบไปนะไม่ค่อยรีวิวตัวแล้วชั่วโมงนี้ หายไปที่ PVP จ้าวันๆจ้าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีคลิปอะไรมารีวิวนะ เพราะช่วงนี้ไต่ rank อย่างเดียวเลย โอเค ยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยจ้ะอย่าลืมนะ อย่าไปทำตัวไม่น่ารักใน PVP นะทุกคนถ้าไปได้มีโอกาสไปเจอกันนะ อย่าทำตัวไม่น่ารักกับ foraomor นะ ช่วยกันนำมาหากินถ้าแพ้คือขอให้แพ้คู่ต่อสู้ที่เขามีตัวดีๆ ไม่ใช่แพ้เพราะสนามวิ่งเล่นหรือมายิน AFK แล้วโกรธกดไลค์กดแชร์ด้วยไปละบ๊ายบายลมเสีย รับชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor กันด้วยนะคะ